สวัสดีค่ะ แม่อ๊อดค่ะ ต้องขอโทษ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ที่รอชมคลิปแม่อ๊อด ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่อ๊อดไม่ได้ทำคลิปมา 5-6 วันแล้วค่ะ 1 สัปดาห์แม่อ๊อดต้องหยุด ฟักฟื้นข้อเท้านะคะ ข้อเท้าพลิก ส่งน้องขัดนานะคะ รับใช้รถรับส่งโรงเรียน เพราะว่าขับรถไม่ได้เดินลำบาก นะคะ 8:30 นะคะ ส่งบ่าย 2:30ค่ะ ก็ต้องมารอรับอีกนะคะ ช่วงนี้แม่อ๊อดก็บำบัดตัวเองอย่างหนักเลยค่ะ 1 สัปดาห์เต็มๆ ก็ไปออนเซ็น แช่ออนเซ็น เท้าอบซาวน่า นะคะ ออนเซ็นร้อนจัด แล้วก็ ยาทา เทป สนับข้อเท้า นวด กินยานะคะ ทุกอย่างเพื่อให้เข้าที่ให้เร็วที่สุดนะคะ 1 สัปดาห์ผ่านไปนะคะ อันนี้ก็ขับรถได้แล้วนะคะ ก็ไปช้าๆ ค่อยๆไปค่ะ เดินก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าแม่ว่าอายุ 42 แล้ว จะย่าง 43 แล้วก็ ระวังตัวเองมากๆเลยค่ะ เป็นคราวนี้โอ้หนักค่ะ ต้องขอโทษขออภัยที่ไม่มีคลิปให้ดูเลย คิดถึงผักมากเลยค่ะ ไม่ได้ไปสวนผัก ไม่ได้ไปดูผักเลยช่วงนี้ ก็ต้องรักษาตัวเองค่ะ อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ อันนี้มีพายุเข้ามาแม่อ้อยก็เอาเชือกมัด ไว้ แม่เอาผักชีกับผักกาด1ต้นมาปลูกเห็น อันนี้ต้น เลมอนกัวว่านะคะ ดู เด็กๆก็มาปิดลูกมันออกไปหมดเลย <laughs> ปิดแล้วก็เอาไปให้แม่อะกินสิ เอาไปให้แม่กิน แม่ก็กินนะคะ <laughs> กัดแล้วก็ดูดน้ำมัน ฝรั่งผสมเลมอน รสชาติตลกมาก <laughs> กลิ่นก็ฝรั่ง เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นสีเหลือง เหมือนมะนาว เหมือนเลมอน ผักขะแยง เดี๋ยวก็สิเอาข้าวโฮมละค่ะ แล้วก็เอาขุมทุ่งไว้ ถุงคลุมไว้ นะ ปีมันสิหลอดถึงปีหน้าบ่ถ้าเบิ่ง ให้มันเหลือหากในน้ำ บ่ให้มันเป็นน้ำแข็ง ว่างไว้สิเดี๋ยวหน้าหนาวมันก็จะเป็นน้ำแข็งเต็มเนี่ย ดินเป็นน้ำแข็งตาย เดี๋ยวนี้ก็จะเข้าบ้านแล้วจ้า ดูผักบุ้งนาเนี่ยเห็นไหม มันจะไปแล้วเนี่ย เริ่มวายแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะเอารากมันไปใส่ กระถางเนาะ แล้วก็เอาถุงคลุมไว้ในบ้าน ดูมันจะรอดถึงปีหน้าไหม บวบ ดูมันออกมาเนี่ย พอกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวเด็ดไปกินไปต้ม อีสาน ใส่เห็ด ใส่อันนั้น ใส่อีตูลาว นี่ดอกดาวเรืองกำลังจะบาน นี่เห็นไหม เดี๋ยวอากาศเย็นๆ วันนี้เริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้นแล้วค่ะ เย็นลงไม่ใช่เย็นขึ้น เนี่ยผักแพรวใกล้จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงละ อีตูก็ยังออกยอดให้กินอยู่ ผักชีเกิดบุบิบุบิ อันนี้ก็ ใบกะเพราก็ยังออกยอดให้ได้เก็บผัด ผักบุ้งนาดูแม่ปล่อยธรรมชาติดูมันเกิดให้กินนี่ ได้เก็บยอดกิน ดูดูดู นี่ ไปถึงนู้นเลยค่ะ นี่ดูแตกกิ่งก้านเต็มไปหมดเลยเนี่ย ถึงนู้นเลย พอได้เก็บกินคนเดียวนะส้มตำ อันนี้คือระเบียงเล็กๆหน้าบ้านค่ะ ผักเต็มเลย ปลูกโรยธรรมชาติก็เกิดทั้งทุกต้นเลยเด้อ <laughs> อันนี้ปลูกกินเบี้ยเล็กมันนะคะ เนี่ย ผักกวางตุ้งจีนเนี่ย พุทซ้อน เริ่มเหี่ยวลงทีนี้ กระถินนี่ยังไม่รู้จะเก็บยังไงเลย เนาะ ต้องถอนโคนขึ้นมาเนี่ย มันมีตั้งหมด4ต้น แล้วโคนก็ใหญ่ๆดูสิคะ หรือว่าจะเอาเต็นท์มาคุมดี เอาพลาสติกมาคุมไว้ รากมันก็เย็นอีกแล้วค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยหนาวมันจะขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ ดินมันเย็นมันก็ตายหมด รากมันก็ตาย มะเขือ ต้องแร่ง อันนี้คือบวบที่จะเอาใยมันนะคะ นี่ โตมากเลย ได้กินหลายลูกมากๆ นี่ลูกนึง นี่หนึ่ง อ้าว มันก็หลุด หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นี่ลูกเล็กๆลูกนึง แต่กินไม่ได้ละ แก่แล้ว เลื้อยสวรรค์
มาด้วยอ้ายดูดอ่ะ เจ็บเลย